เหตุใดจึงต้องรักษาศีล การรักษาศีลเป็นสิ่งที่ทำให้บุคคลคืนสู่สภาวะปกติได้ดีที่สุด เป็นเครื่องป้องกันไม่ให้ความชั่วเข้ามาลบล้าง ทำลายความเป็นปกติของบุคคลนั้นหมดสิ้นไป ฉะนั้นการรักษาศีลห้าก็คือ การรักษาคุณธรรมความเป็นมนุษย์ ศีลข้อที่หนึ่งคือ ปาณาติปาตาเวรมณี ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ไม่ทำลายชีวิต ศีลข้อที่สองคืออทินนาทานาเวรมณี ละเว้นจากการลักขโมย ศีลข้อที่สามคือกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ศีลข้อที่สี่คือมุสาวาทาเวรมณี ละเว้นจากการพูดเท็จ ศีลข้อที่ห้าคือสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี ละเว้นจากการดื่มสุราไม่เสพสิ่งมึนเมา การรักษาศีลห้าก็เท่ากับรักษาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์ แล้วศักดิ์ศรีที่แท้จริงของมนุษย์อยู่ที่ไหน ความมีศักดิ์ศรีของมนุษย์อยู่ที่ความสามารถในการรู้กฎศีลธรรม และยอมให้กฎนั้นมากำหนดหลักการกระทำของตน เพื่อเอาชนะกิเลสได้ ชนะความโหดร้ายในจิตใจตัวเองได้ ครั้นเมื่อความบริสุทธิ์ผ่องใสของจิตใจและสัจจะปรากฏ อานิสงส์แห่งกุศลย่อมบังเกิดเป็นผลสนองแก่ผู้รักษาศีลอย่างอเนกอนันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้ในมหาปรินิพพานสูตรว่า ผู้มีศีลย่อมได้รับมหาอานิสงส์ห้าประการ หนึ่ง ย่อมได้ทรัพย์สมบัติมาก เพราะเหตุแห่งความไม่ประมาท สอง เกียรติศัพท์อันงามของผู้มีศีลย่อมฟุ้งขจรไปไกล สาม ผู้มีศีลเข้าไปสู่สมาคมใด ย่อมเป็นผู้แกล้วกล้าไม่ขวยเขิน สี่ ผู้มีศีลก่อนตายก็มีสติ ตายไปอย่างสงบไม่ทุรนทุราย ห้า ผู้มีศีลสิ้นบุญแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อานุภาพแห่งศีลเปลี่ยนแปลชะตา การรักษาศีลสามารถผ่านพ้นเคราะห์ ผู้ที่สามารถรักษาศีลสามารถถอดทนต่อความอัปยศ ความอดทนต่ออัปยศสามารถก้าวล่วงความโกรธแค้นได้ ดังนั้นผู้รักษาศีลจะได้รับความคุ้มครองจากเบื้องบน สามารถแปลเปลี่ยนเคราะห์ภัยเป็นโชคได้ เมื่อพบกับความลำบากก็กลายเป็นมงคล แท้จริงแล้วศีลเป็นเสบียงทางอย่างสูงสุดสำหรับเวไนยสัตว์ที่บำเพ็ญเพื่อเข้าสู่กระแสพระนิพพาน ในอดีตกาลมีชายคนหนึ่งอยู่ในบ้านใกล้ภูเขา ท่านผู้นี้ได้สมาทานศีลมาจากพระภิกษุซึ่งจำพรรษา เมื่อเขาออกไปทำนาคือไถนา ไถนาจนเหนื่อยแล้วก็ปล่อยโคไปกินหญ้า โคเดินกินหญ้าไปเรื่อยๆ ไกลออกไป ไกลออกไป จนมองไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหน ชายผู้นั้นจึงเดินตามหาไปเรื่อยๆ ไม่พบต้องขึ้นไปตามบนภูเขาที่มีทางรกรุงรังเต็มไปด้วยใบไม้ใบหญ้ากิ่งไผ่กิ่งโพ ครั้งนั้นมีพญางูเหลือมตัวหนึ่งเลื้อยมารัดเพื่อจะกินเป็นอาหาร บังเอิญเขาได้พกมีดติดไปด้วยจะฟันงูให้ตายก็ได้ แต่ไม่ยอมฟันเพราะท่านกลัวศีลจะขาด งูนั้นก็ค่อยๆรัดร่างกายของเขาจนแน่นเข้าไป แต่เขาก็ยังคงรักษาศีลไว้ได้อย่างดี ไม่คิดประทุษร้ายพญางู แม้จะสามารถฆ่างูได้ก็ไม่ยอมทำ ท่านคิดว่าถึงเราจะตายเพราะงูก็ยอมตาย แต่จะไม่รักษาชีวิตของตนด้วยการทำลายชีวิตงู ศีลของเราจะต้องบริสุทธิ์ เมื่อคิดได้อย่างนี้ท่านจึงโยนมีดทิ้งไป ด้วยอานุภาพแห่งศีลบริสุทธิ์ของชาวนาผู้นั้น บันดาลให้กายของงูร้อนดังไฟ บังคับให้พญางูนั้นคลายตัวออกจากร่างกายของชาวนาและเลื้อยเข้าไปในป่า เป็นอันว่าพญางูฆ่าชาวนาไม่ได้ เพราะเดชแห่งศีลของเขาเหนือกว่าพลังรัด พญางูสู้ไม่ได้รู้สึกเหมือนกำลังรัดถ่านไฟแดงๆจึงพ่ายแพ้ไป ศีลห้าเป็นมหาทาน ในขณะที่ใครคนหนึ่งรักษาศีลทุกชีวิตจะได้รับประโยชน์อันมหาศาลทันที เช่น เมื่อเรารักษาศีลข้อที่หนึ่งคือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ย่อมได้ชื่อว่าให้ชีวิต ให้ความปลอดภัยแก่ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นการให้สิ่งที่สูงค่ายิ่งกว่าทรัพย์ใดๆ เมื่อเรารักษาศีลข้อที่สอง คือไม่ลักทรัพย์ ย่อมได้ชื่อว่าให้ความปลอดภัยแก่ทรัพย์สินของผู้อื่น เป็นการให้ฐานะความเป็นอยู่อันมั่นคง เมื่อเรารักษาศีลข้อที่สาม คือไม่ประพฤติผิดในกาม ย่อมได้ชื่อว่าให้ความสุข ให้ความปลอดภัยแก่บุตรธิดา ภรรยา สามีของผู้อื่น เป็นการให้ความคุ้มครองแก่สถาบันครอบครัวอย่างดีที่สุด เมื่อเรารักษาศีลข้อที่สี่คือไม่กล่าวคำเท็จ ย่อมได้ชื่อว่าให้ความจริงแก่ผู้อื่น ทำให้เกิดความสบายใจในการดำเนินชีวิต โดยไม่ต้องหวาดระแวงซึ่งกันและกัน เมื่อเรารักษาศีลข้อที่ห้าคือไม่ดื่มสุราเมรัย ย่อมได้ชื่อว่าให้ความปลอดภัยแก่ทุกสิ่ง เพราะคนที่ประมาทขาดสตินั้น สามารถทำความชั่วได้ทุกอย่าง จะฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม หรือพูดเท็จก็ทำได้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการรักษาศีลห้าจึงเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ ด้วยน้ำใจที่กว้างขวาง เป็นทานอันประเสริฐที่หล่อเลี้ยง โลกนี้ให้ร่มเย็นเป็นสุขมาช้านาน ซึ่งทานอันประเสริฐนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่ามหาทาน แม้แต่ผู้ไม่มีปัจจัยเป็นทุนในการสร้างบุญบริจาคทาน ก็มีโอกาสที่จะสร้างบุญกุศลที่สูงกว่าทาน โดยที่ไม่ต้องอาศัยทุนทรัพย์ก็สามารถบำเพ็ญได้เช่นกัน นั่นคือการรักษาศีล ศีลห้าจึงเป็นมหาทาน เป็นธรรมที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นการให้ความไม่มีเวรไม่มีภัยแก่สัตว์ทั้งหลาย หาประมาณไม่ได้นั่นเอง ศีลนำไปสู่พระนิพพาน สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ศีลนำไปสู่พระนิพพาน พุทธพจน์บทนี้ยืนยันว่าผู้มีศีลเท่านั้นจึงจะไปนิพพานได้ ผู้ไม่มีศีลแม้ให้ทานตลอดชีวิตก็ไปนิพพานไม่ได้ อย่างเช่นสมมุติ เราจบเป็นราชบัณฑิต รู้ธรรมะทฤษฎีแน่น แต่ไปสอนธรรมะในวงเล่า สมมุติเราติดเหล้า อย่างนี้ไปนิพพานไม่ได้ แม้ใครจะฟังแล้วซึ้งออกบวช ทำพระนิพพานให้แจ้งก็ตาม ก็ไม่ได้ช่วยให้เราหลุดพ้นไปนิพพานได้ เข้าทำนอง ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด แต่เราจะไปนิพพานได้ก็ต่อเมื่อ เอาความรู้ที่จดจำออกมาใช้ช่วยเหลือตนเอง ใช่เพียงใช้สอนคนอื่น หากแต่นำมาชำระขัดเกลาเผากิเลสตนเอง ทำใจที่เศร้าหมองขุ่นมัวให้ปกติ คืนความใสสว่าง รู้สำนึก รู้หยุดความชั่ว รู้หยุดความคิด รู้ทำลายมายา เห็นแจ้งในการบำเพ็ญเช่นนี้จึงเป็นหนทางหลุดพ้นไปนิพพาน ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากรักษาศีล ดังสุภาษิตที่ว่า ศีลเป็นที่พึ่งเบื้องต้น เป็นมารดาของกัลยาณธรรมทั้งหลาย เป็นประมุขของธรรมทั้งปวง เพราะฉะนั้นควรชำระศีลให้บริสุทธิ์